หวังว่าจะไม่มีใครอยู่นะ ฮ่า นี่ฉันถึงจุดที่ต้องมาระบายกับกระจกห้องน้ำแล้วเหรอเนี่ย น่าขำจังเลยแฮะ
เอ๊ะ มากะเขาบ่นอะไรอ่ะ แอบฟังดีกว่า
<laughs> ก็เอาเถอะฉันไม่มีที่ไปแล้วจริงๆนี่นะ ไม่น่าเชื่อเลยแฮะว่าคนอย่างฉันจะผ่านอะไรแบบนั้นมาได้น่ะทั้งที่เป็นโรคซึมเศร้าแท้ๆแต่ก็ยังฝืนมาโรงเรียนอีก แล้วก็ทั้งที่รู้ว่าต้องถูกรังแกแน่ๆ คิดแล้วก็ปวดหัวชะมัดเลยฮะ กลับบ้านไปงีบน่าจะดีกว่า อ่ะอ้าวโยจิจัง ยังไม่กลับอีกเหรอ
เอ๊ะยังเลยพอดีฉันยังไม่อยากกลับอ่ะ
อย่างนั้นเหรองั้นฉันขอตัวกลับก่อนนะพรุ่งนี้เจอกันนะจ๊ะ
อืม <laughs> สุดท้าย ฉันก็รู้ปมด้อยของเธอแบบไม่ได้ตั้งใจเลยแล้วนะ แหมแหม น่าสงสารจังเลยนะ แต่ว่าเรื่องนี้คงเก็บเป็นความลับไม่ได้แล้วละนะ
I told him I can be a fighter if you want. I'll be there to catch you if you fall. I can make it brighter when it's dark, when it's dark. I told him I would do it all for you, and I know you do it for me too. I can be a fighter if you want, if you want. I can be a fighter. I can be a fighter if you want. I can be a fighter if you want. I can be a fighter. I can be a fighter if you want. I can be a fighter if you want.
กลับมาแล้วค่ะ
มากะ กลับมาแล้วทำไมไม่รีบอาบน้ำล่ะ
เอ๊ะ ทำไมวันนี้พ่อดูแปลกๆจากทุกทีแฮะ ปกติฉันมาถึงบ้านเขาต้องด่าฉันสิ นี่มันเริ่มไม่ใช่แล้วนะ
ถ้าอาบเสร็จแล้วลงไปกินข้าวด้วยล่ะ
พ่อคะ ทำไมวันนี้พ่อถึงพูดเพราะล่ะคะ
อะไรของแกหนักหนาวะ ด่าก็ไม่พอใจ พอพูดดีด้วยก็บอกแปลก ให้ฉันทำยังไงฮะ
<laughs> ยังไงก็ตามเถอะค่ะพ่อ ถึงพ่อจะแสนดีแค่ไหน พ่อก็ยังเป็นพ่อที่ชั่วเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ
อีลูกคนนี้กลับห้องตัวเองไปซะ ข้าวไม่ต้องกินมันแล้ว นั่งทำการบ้านเงียบๆในห้องไป
<laughs> ก็ได้ค่ะ ฉันกลับห้องก่อนนะคะ คุณพ่อ
วันต่อมา
ฮ่าทำไมตลอดทางที่ฉันเดินมามีแต่คนมองฉันล่ะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกันนะ
มากะ เกิดเรื่องแล้วล่ะ คือว่ามีคนแอบถ่ายรูปเธอตอนอยู่ในห้องน้ำแล้ว แล้วพอดีมันติดแขนเธอ
ฮะฮะเอามาดูหน่อยสิ เอ๊ะ เอ๊ะ เด็กหญิงวัย14 ปีกรีดแขนตัวเองหวังจบชีวิตระบายเรื่อง ในห้องน้ำโรงเรียน หวังว่าจะไม่มีใครพบเห็น ใครเป็นคนทำเรื่องอย่างนี้อ่ะโยจิงั้นเหรอ น่ะนี่มันอะไรเลยเนี่ย ทำไม ไม่ฉันว่าฉันดูคนหมดแล้วนะ ทำไมล่ะ ตอนนี้ทุกคนคงรู้เรื่องหมดแล้วสินะถึงได้มองฉันด้วยสายตาแปลกๆอย่างนั้น บ้าเอ้ยปวดหัวอีกแล้ว ทำไมทุกอย่างมันมืดอย่างนี้ล่ะ
มากะ เป็นอะไรไหมเนี่ยช่วยด้วยค่ะ มีคนสลบอยู่ตรงนี้ ช่วยด้วยค่ะ
เดี๋ยวผมช่วยเอง
ณ ห้องพยาบาล
ขอบคุณนะคะ ที่มาช่วยเพื่อนของฉันน่ะ
ไม่เป็นไร
เออโอ๊ย ปวดหัวชะมัดเลยแฮะแล้วนี่มันห้องพยาบาลงั้นเหรอ นี่ใครพาฉันมาที่นี่แล้วเนี่ย
มากะเธอไม่เป็นอะไรใช่ไหมอะ
ฉันไม่เป็นอะไรว่าแต่ น่ะนายเป็นใครเหรอ
ฉันเป็นคนที่ช่วยเธอมาห้องพยาบาลนี่ไง
งงั้นเหรอขอบคุณมากๆนะ
ว่าแต่เธอชื่อมากะใช่ไหม
เหรอรู้จักฉันด้วยเหรอ
ข่าวเรื่องเธอเขาเล่ากันทั้งโรงเรียนแล้ว
เออเออนายชื่ออะไรล่ะ
คากิ ฉันชื่อว่าคากิ
ฉันชื่อนานะ ยินดีที่ได้รู้จักนะ
อืม
ทำไมไม่มีมารยาทอย่างนี้ล่ะ
งั้นฉันขอตัวไปก่อนนะ ไปละ
มากะเธอไม่คิดมากจริงๆเหรอข่าวน่ะ
ไม่หรอกฉันไม่คิดอะไรมากหรอกนะ
จริงๆเหรอมากะเธออ่านข่าวที่ฉันให้เธอไป เธออ่านแล้วก็สลบไปเลยนะ
เออเออคือ
เธอนี่นะโกหกไม่เนียนอีกแล้วนะมากะ
อ่ะอืมฉันนี่ใช้ไม่ได้เลยเนาะกกลับมาแล้วค่ะ
ทำไมวันนี้กลับมาช้า
คือหนู
ตอบคำถามฉัน ทำไมกลับมาช้า
หนูไปทำบ้านนานะทำงานที่บ้านนานะมาค่ะ
งั้นเหรอ งั้นเอาโทรศัพท์แกมา
พ่อจะเอาไปทำอะไรน่ะ
ฉันบอกให้เอามาก็เอามาไง
เขาจะทำอะไรกับโทรศัพท์ฉันน่ะ
ฮัลโหล นานะใช่ไหม
สวัสดีค่ะ นานะเองค่ะ คุณพ่อมากะเหรอคะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
มากะไปทำงานที่บ้านนานะใช่ไหม
นานะช่วยฉันด้วยนะ
ค่ะ
โอเค แล้วไป มากะไปกินข้าวได้ละ
ค่ะค่ะ
ไปเรียนวันนี้เป็นไงบ้าง มีการบ้านไหม
ก็ดีค่ะ
ก็ดีนี่หมายความว่าไง
อะไรของเขาเนี่ยไม่เข้าใจอะไรอีกก็ดีก็คือดีไหมอะ
ตอบฉันมา มันหมายความว่าไง
พ่อคะ พ่อไม่เข้าใจจริงๆเหรอคะว่ามันแปลว่าดีน่ะ แหมแหมคงไม่ได้คิดอะไรเลยสินะ บางทีก่อนจะถามก็ใช้สมองอันน้อยนิดของพ่อหน่อยก็ดีนะคะ
เยมากะ
อะไรเหรอคะพ่อเรียกซะเสียงดังเชียวหนูก็อยู่ใกล้ๆนี่ไงกลัวคนข้างบ้านไม่ได้ยินเหรอคะ
เยมากะ แกนี่มันเด็กไม่ดีจริงๆ หัดเป็นเหมือนลูกคนอื่นเขาบ้างสิ
หนูนะคะว่าความจริงพ่อจะด่าว่าหนูเป็นเด็กนรกน่ะ แล้วก็จะให้หนูเป็นแบบคนอื่นได้ไงคะหนูก็เป็นหนูสิคะ
แกนี่มันเถียงไม่ตกจริงๆนะ
หนูอิ่มแล้วล่ะค่ะขอตัวก่อนนะคะ
ถ้าแม่แกยังอยู่ก็ดีสิ มากะ
6 ปีก่อนหน้า
ฮะ คุณจะทำอะไรน่ะ
มาแม่จะไปไหนเหรอคะ
แม่จะไปอยู่ที่ที่แม่ควรอยู่ไงล่ะจ๊ะ
ที่ที่แม่ควรอยู่ก็ควรอยู่กับหนูกับพ่อสิคะ <laughs> แม่อย่าทิ้งหนูไปเลยนะคะหนูขอละค่ะ
มันคงเป็นแบบนั้นไม่ได้หรอกนะลูกรัก
ไม่เอาสิ มาอยู่กับผมกับลูกตามที่ลูกบอกเถอะนะ อย่าจากผมไปเลย
<laughs> ฉันขอโทษนะคะคุณ ฝากดูแลลูกด้วยนะคะ ดูแลแกจนกว่าจะโตพอดูแลตัวเองได้แล้ว ตอนที่คุณไม่อยู่นะคะ ลูกดูแลตัวเองเลยนะ
แม่คะ
แม่ไปก่อนนะลูก ลาก่อนนะคะคุณ
ค่ะ คุณ
<laughs> แม่คะมันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม แม่จะไปจริงๆเหรอแม่อย่าทิ้งหนูไว้สิ <laughs>
ณ บ้านมากะ ในตอนปัจจุบัน
พอนึกถึงเรื่องนั้นแล้วก็รู้สึกสงสารลูกขึ้นมาเลยแฮะ
พ่อคะวันนี้วันหยุดหนูขอออกไปบ้านนานะนะคะ
ได้เลยได้เลย กลับมาให้ทันกินข้าวแล้วกัน
ค่ะ
เฮ้อ ไม่คิดจะอยู่บ้านเหมือนเด็กคนอื่นบ้างเลยเหรอ
คุณลุงครับ เปิดประตูให้ผมหน่อยครับ
อ้าว คากิ มาทำไมไม่โทรบอกลุงก่อนล่ะ
ก็ผมจะมาเซอร์ไพรส์ลุงอะครับ
โธ่ ไม่ต้องลงทุนขนาดนั้นก็ได้เด็กน้อย คราวหลังถ้าจะมาก็โทรบอกลุงก่อนเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
เข้ามาก่อน ยืนหน้าประตูนานมันเมื่อยนะ
ครับ
ไหนไหนเล่ามาซิเป็นไงมาไงถึงอยู่ดีๆมาบ้านลุงน่ะ
ความจริงผมจะมาหามากะน่ะ
เอ๊ะ มาหายายเด็กนั่นทำไมเหรอ
คือว่า
พ่อเธอล่ะ
ไม่อ่ะอยู่กับพ่อน่าเบื่อจะตายอยู่กับเธอสนุกกว่าตั้งเยอะนะ
แต่เธอก็ควรมีเวลาให้พ่อเธอบ้างนะ มากะ
นี่นะนะเธอไม่ไปเป็นลูกพ่อฉันแทนฉันไปเลยล่ะ
ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะ
เธอเป็นเพื่อนฉันจริงไหมเนี่ยแล้วให้ฉันกลับบ้านไปหาพ่ออีกเกิน
ใช่ ฉันเพื่อนเธอก็จริงนะ แต่ถ้าที่ฉันได้ยินที่พ่อเธอโทรมา เหมือนเธอกับพ่อเธอน่ะกำลังทะเลาะกันอยู่นะ
อะถ้าเรื่องทะเลาะใช่มันก็จริงแต่ไม่ได้ทะเลาะขั้นร้ายแรงขนาดนั้นนี่นา
สาบานกับฉันสิว่ามันไม่ร้ายแรงขนาดนั้นน่ะ
ฉันคือเออ
ไม่กล้าสาบานสินะ เธอนี่นะ ทำไมเป็นคนที่ไม่กล้ายอมรับผิดอย่างนี้นะ
เออ
เธอรีบกลับบ้านไปหาพ่อเธอเถอะนะ ฉันไม่อยากให้พ่อเธอต้องทะเลาะกับเธออีกอะ ไปปรับความเข้าใจกันซะนะ แล้วค่อยมาหาฉันโอเคไหม
ได้ฉันจะกลับมาหาเธอใหม่
ณ บ้านของมากะ
กะกลับมาแล้วข้าคากิทำไมมาอยู่ที่บ้านของฉันล่ะ
นี่พวกลูกรู้จักกันด้วยเหรอ
ครับ ผมเป็นคนพาเธอไปห้องพยาบาลน่ะ
มากะไปห้องพยาบาลทำไมน่ะ
คากิเจ้าบ้าบอกทำไมอะ เออคือพอดีหนูหน้ามืดและสลบไปนะคะแล้วคากิเดินผ่านมาก็เลยมาช่วยหนูน่ะ
ขอบคุณนะคากิที่ช่วยลูกลุง
แล้วลุงงั้นเหรอ
ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเป็นการช่วยเหลือญาติกันเอง
อย่าญาติงั้นเหรอฉันไปเป็นญาติกับนายตอนไหนแล้วเนี่ย
มากะทำไมไม่ขอบคุณคากิล่ะ เขาอุตส่าห์ช่วยลูกเลยนะ
ไม่ต้องก็ได้ครับ ถ้าเขาไม่อยากขอบคุณผมน่ะ
นี่นายจะกดดันให้ฉันขอบคุณก็บอกมาเถอะ
ฉันไม่ได้กดดันสักหน่อย
น่ะนายนี่มัน เฮ้อ ขอบคุณค่ะ
<laughs> ดีมากเด็กดี
เดี๋ยวฉันอายุเท่านายนะเฟ้ย
พอพอเลิกทะเลาะกันเป็นเด็กได้ละ
8 ปีต่อมา
หลังจากวันนั้นฉันก็ไม่ได้เจอนานะหรือโยจิอีกเลย ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว8 ปี ฉันกับคากิก็คบกันมาได้นานพอสมควรแล้วนะ แล้วก็ตั้งแต่วันนั้นพ่อฉันก็ไม่เคยด่าฉันอีกเลย
คากิมีเรื่องอะไรจะคุยกับลุงเหรอ
คุณลุงครับ ผมจะทำตามที่คุณลุงเคยบอกไว้นะครับ
ฮะ บอกเรื่องอะไรเหรอ
ที่คุณลุงบอกว่าผมจะขอมันกับมากิตอนนั้นไง
อ๋อ ตอนนี้มันถึงเวลาแล้วสินะ
ใช่ครับ ผมรอเวลานี้มันนานมากๆเลยล่ะ เมื่อไหร่จะถึงนะ
กลับมาแล้วค่ะ อ้าวคากิทำไมถึงมาอยู่ที่บ้านของฉันล่ะ
มากะ ฉันมีอะไรจะบอกน่ะ
เอ๊ะฉันมาถึงปุ๊บก็มีเรื่องจะบอกเลยงั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะค่ะคือว่ามั่นกับฉันนะ
เอ๊ะ ทำไมอยู่ๆถึงอยากมั่นล่ะทำตัวไม่ถูกเลยแฮะ
ได้ไหมมากะ
อ่ะอืม
เย้ ดีใจที่สุดเลย
ไหนๆก็มาพร้อมหน้ากันแล้ว ไปมากินข้าวกันก่อนนะคากิ
ครับ
1 เดือนต่อมา
นี่มากะ
หืม
วันนี้ฉันไม่กลับบ้านนะ อาจจะไปทำงานที่บ้านเพื่อนน่ะ
อ่ะอืม
กริ๊ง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 
ว่าไง มีอะไรงั้นเหรอ ฮะ หัวหน้าให้ฉันไปทำงานตอนนี้นะ เคเดี๋ยวฉันไปก็แล้วกัน
นายต้องไปตอนนี้เลยเหรอ
อืม น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ งั้นฉันขอตัวก่อนนะมากะ
อ่ะอืม เฮ้อทำไมฉันรู้สึกแปลกๆนะปกติหัวหน้าของคากิไม่เคยนัดไปทำงานวันหยุดนี่ อาจจะงานด่วนจริงๆก็ได้นี่เนาะ
นี่มากะไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
ใช่ ตั้งแต่วันนั้นพวกเราก็ไม่ได้เจอกันเลยนะ
เนเอ๊ะพวกเธอเป็นใครกันงั้นเหรอ
นี่เธอจำเพื่อนตัวเองไม่ได้จริงๆงั้นเหรอ
เอ๊ะเอ๊ะเพื่อนงั้นเหรอ
ใช่ เธอลองมองหน้าพวกฉันดีๆสิ
หืม เอ๊ะ เอ๊ะ นานะกับโยจิงั้นเหรอ
ปิ๊งปังถูกต้องแล้วจ้า
โยจิ คนที่ปล่อยข่าวฉันตอนม.2นั่นเธอใช่ไหม
เอ๋
ตอบฉันมาสิ
ใช่ ฉันขอโทษนะแต่ว่า ตอนนั้นฉันอยู่ชมรมข่าวอะแต่ว่าตอนนั้นฉันไม่มีข่าวเลยแล้วก็มาเห็นเธอพอดีอะก็เลย
หน่อยแกนี่มัน
โอ๊ย
โยจิ ใจเย็นๆก่อนสิ เรื่องมันก็ผ่านไปแล้วนะ
ชิพวกเธอก็เป็นแบบนี้แหละเข้าข้างกันไม่เห็นหัวฉัน และฉันก็รู้ด้วยนะว่าเบื้องหลังข่าวทั้งหมดอะเธอเป็นคนช่วยโยจินะนานะ
เออคือว่าแต่
ไม่ต้องแต่อะไรทั้งนั้นแหละฉันกลับบ้านก่อนละ
โยจิ เป็นอะไรหรือเปล่า
อืมอืมไม่เป็นไรอะ
เดี๋ยวจะได้เห็นดีกันนะยายมากะ บังอาจนักนะ ฉันจะทำให้แกร้องไห้จนฆ่าตัวตายไปเลยคอยดู
เฮ้อ อ่านหนังสือเล่มนี้เสร็จแล้วเหนื่อยชะมัดเลยฮะวันนี้มีหลายเรื่องที่ให้คิดเลยล่ะ วันนี้คากิก็คงไม่กลับบ้านสินะ พรุ่งนี้ไปหานานะแล้วไปขอโทษดีกว่า ว่าแต่นี่กี่โมงแล้วล่ะเนี่ย เอ๊ะ จะตี 2งั้นเหรอ ฉันว่าฉันควรรีบนอนดีกว่าก่อนที่มันจะเช้าอะนะ
มากะ มากะ หลับซะแล้วเหรอ เจอลูกนี่ นอนยังไงไม่ล็อกประตูนะ งั้นฉันไปนอนดีกว่า ฝันดีนะ มากะ
เอ๊ะ พ่อบอกฝันดีฉันด้วย เป็นครั้งแรกเลยฮะดีใจจัง ฉันว่าฉันต้องฝันดีมากๆแน่เลย นอนได้แล้วล่ะนะ
วันต่อมา
เฮ้อ ไม่ได้บอกนะอะไรฮะว่าจะมาบ้านนางเนี่ยเข้าไปในบ้านดีกว่า เอ๊ะ ไม่ได้ล็อกประตูไว้งั้นเหรองั้นขอเสียมารยาทนิดนึงแล้วกันนะ อืม นานะคงจะอยู่ในห้องแล้วมั้ง นะนานะ ขอเข้าห้องหน่อยได้ไหม
อ่ะอ้าว มากะเข้าบ้านฉันมาได้ยังไงน่ะ
ขอโทษนะที่เข้ามาโดยไม่บอกน่ะพอดีบ้านเธอมันไม่ได้ล็อกไว้น่ะ
อะเอ๋ นี่ฉันลืมล็อกบ้านงั้นเหรอเนี่ย
อ่ะอืมใช่แล้วล่ะ ฉันขอเข้าไปในห้องหน่อยได้ไหม
คือ
ทำไมคากิถึงมาอยู่ที่บ้านเธอล่ะ
คือว่าฉันโดนคากิบังคับน่ะ ฉันขอโทษนะมากะ แล้วก็ตอนที่ฉันอยู่กับคากิน่ะ คากิบอกฉันว่าเขาเบื่อเธอแล้วก็เกลียดเธอมากๆด้วยอ่ะ
งั้นเหรอ
จะเกิดอะไรขึ้น กับฉันแล้วเนี่ย มากะ
คากิ ที่นายบอกมาทำงานคืองานพวกนี้สินะ <laughs> คนอย่างนายนี่เข้าขั้นชั่วแล้วล่ะนะ
ทำไมเธอถึงด่าคู่หมั้นเธออย่างนั้นล่ะ มากะ
<laughs> คู่หมั่นน่ะเหรอ นานะเอาไปนะฉันให้เธอไหนๆคากิก็ไม่ได้รักฉันแล้วอะ
เอ๊ะ เอ๊ะ ขอบคุณมากนะ มากะ
ไม่เป็นไรหรอกให้คากิไปมีความสุขกับเธอน่าจะดีกว่านะ
มากะมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ขอโทษด้วยนะคากิแต่ฉันรู้ความจริงทุกอย่างหมดแล้วล่ะนะ งั้นฉันขอตัวไปก่อนนะ
เดี๋ยวมากะ
แล้วเจอกันใหม่ถ้ามีโอกาสแล้วนะ
ทำไมพูดคำจาอย่างนั้นล่ะ แปลกๆนะเนี่ยหล่อนน่ะ แต่ก็ช่างเถอะนะ ฉันได้สิ่งของที่ฉันต้องการมาแล้วนี่นะ
<laughs> ทำไมทำไมคากิถึงต้องทำกับฉันแบบนี้ด้วยล่ะ มันเป็นอย่างที่ฉันคิดจริงๆด้วยสินะ
มากะ
เอ๊ะ คุณเป็นใครเหรอคะ
มากะนี่แม่เองไง
คุณแม่
อืมจ้าล่ะ มาอยู่ด้วยกันนะลูกรัก เพียงแค่ลูกกระโดดลงมาก็ได้เดินมาหาแม่แล้วล่ะ
จะจริงๆเหรอคะ
ใช่แล้วจ้า
<laughs> หนูคิดถึงแม่ที่สุดเลยนะคะ หนูจะไปอยู่กับคุณแม่นะคะ แม่รอหนูก่อนนะ ตั้งแต่ตอนนั้นเรื่องทุกอย่างก็จบลง คากิกับนานะก็ได้แต่งงานกันตามที่ต้องการ และพ่อของฉันหลังจากที่รู้ว่าฉันตายไปแล้ว พ่อก็ร้องไห้เป็นเดือนๆจึงต้องเข้าโรงพยาบาล และหมอตรวจพบว่าพ่อฉันเป็นโรคซึมเศร้าขั้นรุนแรง แต่ถึงอย่างนั้นฉันก็มีความสุขกับคุณแม่บนสวรรค์แล้วนะ ถึงแม้ความสุขมันจะไม่มากนะก็ตาม แต่เรื่องทุกอย่างที่เกี่ยวกับฉันก็จบลงแล้วล่ะนะ
I told him I can be a fighter if you want. I'll be there to catch you if you fall. I can make it brighter when it's dark, when it's dark. I told him I would do it all for you, and I know you do it for me too. I can be a fighter if you want, if you want. I can be a fighter. I can be a fighter if you want. I can be a fighter if you want. I can be a fighter. I can be a fighter if you want. I can be a fighter if you want.
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ ProGress 89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง 899 บาทต่อเดือน ความเร็ว 200 ต่อ 200 เมก เล่นเกม เล่นเน็ตลื่นไหล ไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลย งานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆ สามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ www.truesuperfibergamerpropack.com อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ